มาค่ะพบกันนะคะกับคันนี้เลยสายลุยใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดในราคาไม่ถึง 300,000 บาทลูกค้าค่ะออกแนวออฟโรดนิดนึงนะคันนี้นะคะใครที่ลุยๆใส่เชฟนะคะคันนี้กระบะ Chevrolet Colorado ค่ะลูกค้าโฉมปี 2019 เกียร์ธรรมดานะคะตัว LT ราคาสุดพิเศษ 269,000 บาท ไมล์ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นได้ตัวยกสูงจากศูนย์เลยคันนี้ได้เข้ามาสีแดงเดิมๆเลยค่ะลูกค้าขากระจังหน้าของเขาจะตัดด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็สีดำ piano black นะลูกค้าตัวไฟใหม่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะสายลุยแบบนี้นะคะแม็กจัดการมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับแม็กขอบ 16 นะคะเป็นยาง all terrain นะคะคันนี้ใครที่เป็นแบบสายลุยเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนจัดการมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะโลโก้อยู่ครบเลยค่ะตัวโคโลราโดนะคะบันไดขึ้นข้างแล้วก็จะเป็นตัว flex cab ด้วยนะคะเป็น cab แบบเปิดได้ลูกค้าขาภายในสวยงามกว้างขวางมากเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะโลโก้เดิมจากศูนย์ลูกค้าขาไฟท้ายใสๆปิ๊งๆตัว LT นะคะนี่โคโลราโดนะด้านหลังโลโก้ชัดๆนะคะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะแม็ก liner ไม่ช้ำไม่โทรมเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะนี่เลยนะคะพบกันกับตัว cab คันนี้นะลูกค้าขาบอกเลยว่าภายในนะคะสะอาดสะอาดเรียบร้อยดูจากตัวเบาะลูกค้าขาเป็นเบาะผ้านะคะคู่หน้าแต่ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะคะเบาะเดิม standard จากศูนย์ลูกค้าตัวจอติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสล็อตแอร์ 4.4 มุมใหญ่นะคะตรงนี้เลยนะด้านหน้านะคะโหมดแอร์นะคะมีให้เรียบร้อยจุดเสียบ power outlet นะคะนี่ 2 จุดนะคะซ้ายขวามีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวเกียร์ 6 สปีดนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้นะคะบอกเลยว่ากำลังเครื่องแบบว่าสุดๆแน่นอนนะคะขับสนุกสนุกนะคะขับขี่แบบว่าบอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนนะคะนี่ที่พักแขนช่องใส่ของจุดเสียบ USB มีให้ครบค่ะลูกค้าขานี่ในส่วนของระบบไฟด้านบนลูกค้าดูถุงยังไม่เอาออกเลยโฉมปี 2019 ดูแลตัวรถดีมากนะคะแล้วก็ใช้งานน้อยด้วยไมล์อยู่ประมาณ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้าขาพวงมาลัยไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นตำหนิเลยนะลูกค้าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะจุของก็ได้จุคนก็ได้เดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังให้ดูค่ะปะนี่เลยนะคะในส่วนของด้านหลังลูกค้าขาขึ้นลงสะดวกมีบันไดขึ้นข้างให้เรียบร้อยนะคะซ้ายขวาและที่สำคัญนะคะเบาะด้านหลังเขาจะเน้นเป็นเบาะหนังนะเป็น soft touch ด้วยนะลูกค้าด้านหลังนะคะนุ่มๆแบบนี้ด้านหลังให้นะคะถ้าไม่เน้นในส่วนของเรียกได้ว่าต้องนั่งสบายขนาดนั้นอันนี้ถือว่าดูดีมากลูกค้านะคะบอกเลยว่าไปแบบว่าจุคนก็ได้จุของด้านหลังนะคะเน้นสัมภาระก็ไปกันได้นะลูกค้าขาบอกเลยว่าห้องโดยสารด้านหลังค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะคันนี้ใครที่หาไว้ใช้งานไอ้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดโฉมปี 2019 269,000 บาท ไมล์ 60,000 กว่ากิโลนะคะถ้าอยากเข้ามาชมรถนะคะเปิดทุกวันทำการนะคะอยู่เส้นกาญจนาภิเษก 0863157774 นะคะดรีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะบ๊ายบาย